ครับวันนี้ก็ เดี๋ยวผมจะพามาติดตั้งนะครับตัว JDK นะครับสำหรับ Ubuntu นะครับ บางคนอาจจะมีเรื่องหาฟอนต์นะครับ ตอนนี้ผมก็ เช็คตัวเวอร์ชันนะครับ Java version นะครับเป็น 1.6.0.20 นะครับตอนนี้ ตอนแรกเดี๋ยวผมเช็คเวอร์ชันของ Ubuntu ก่อนนะครับ ซึ่ง Ubuntu รุ่นนี้เป็น 10.04 นะครับ ผมก็ไป search ในเน็ตดูนะครับ Copy นะครับ เช็คมาเลย ฟอนต์อาจจะตัวเล็กนะครับ มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมปรับฟอนต์ลองดู ไม่เห็นไม่เจอ เดี๋ยว คงมองเห็นนะครับ แล้วผมวางเลย Copy เมื่อกี้ที่วาง ผมก็วางไปนะ เช็คเวอร์ชันของ Ubuntu นะครับ ซึ่ง Ubuntu ตัวนี้นะครับ ผมก็ใช้ Ubuntu 10.04 นะครับ เป็น เวอร์ชันที่ คิดว่าผมโอเคนะครับ ที่เหมาะสำหรับการใช้งานนะ เวอร์ชันใหม่ๆ ใครอยากทดลองใช้ก็ใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ผมใช้งานจริงอาจใช้เวอร์ชันนี้นะครับ ก็กดปุ่ม Enter นะครับ แล้วก็ใส่ password ของเครื่องนะครับ ก็เช็คเสร็จเรียบร้อยแล้ว นะครับ แล้วก็มาอัปเดตมันนิดนึงนะครับ Copy เลยนะครับ ไม่ต้องพิมพ์นะครับ ง่ายๆเลย ระบบก็ทำการอัปเดตเชื่อมต่อกับอินเทอร์เน็ตให้นะครับ ว่ามีแพ็กเกจตัวไหนเพิ่มขึ้นมา หรือมีการอัปเดตเวอร์ชันขึ้นมานะครับ ก็จะไปตรวจสอบให้แล้วก็ทำการอัปเดตเวอร์ชันให้นะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วต่อไปก็มาเอาตัว JDK ตัวเก่าออกก่อนนะครับ ก็ใช้ตัวนี้ครับ command ตัวนี้เลยนะครับ มองตามทันนะครับ เดี๋ยวผมก็ enter นะครับ remove นะครับ กด Y แล้วก็ enter นะครับ มันก็จะไปลบตัวเก่าออกให้นะครับ ที่เราเคยใช้งาน คือเราอยากติดตั้งเองนะครับ บางคนมีปัญหาในเรื่องเขียน Ubuntu นะครับ Java Swing นะครับ มีเรื่องของฟอนต์ภาษาไทยนะครับ ตอนนี้ก็จะพาลงให้มันอ่านฟอนต์ภาษาไทยได้ด้วยนะครับ บางคนเขียนไปแล้วมันเป็นสี่เหลี่ยมนะครับ เวลารันสวิงเป็นสี่เหลี่ยม ตัวอักษรสี่เหลี่ยมนะครับที่เป็นภาษาไทย ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็จะมาติดตั้ง ที่เป็น ที่แบบเองครับ ผมจะลงเกือบทั้งชุดเลยนะครับ ก็มีตัว Java Bean Java JDK Plugin และมีฟอนต์นะครับเนี่ยตัวสำคัญคือฟอนต์นี่นะครับ ที่จะช่วยให้เรา ภาษาไทยได้นะครับ ก็ก๊อปมาเลยครับ ก็ enter ครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็ yes นะครับ มันก็จะโหลดแพ็กเกจให้นะครับ บางสคริปต์อาจจะรันไม่ได้นะครับ เพราะผมก็บางครั้งก็จะพามั่วๆไปนะครับ โอ้9 นาทีเลยโหลด9 นาที อาจจะนานนะครับนิดนึงวิดีโอนี่นะครับ เพราะมันต้องโหลดแพ็กเกจกี่เมกเนี่ย เกือบ57 เมกนะครับ นี่ก็โหลดไปครับนิดนึงระหว่างการโหลดนะครับ เราก็จะพูดไปด้วยนะครับ บางตัวนะครับก็ จำเป็นต้องใช้งาน บางตัวก็ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการ config ว่าจะใช้เวอร์ชันไหนนะครับ ของ Java ครับ มาดูฟีเจอร์อื่นนะครับ เดี๋ยวคุยไปด้วยนะครับ เหลือ 8 นาทีนะครับ ก็ให้เตรียมไว้นะครับ ก็คือตัว netbean 9 นะครับ netbean 6.9 นะครับ ที่จะลงเป็น Editor ตัวหนึ่งนะครับ ก็ไปโหลดมาไว้นะครับสำหรับเครื่องของเรานะครับ เครื่องนี้ผมก็จะโหลดตัวเวอร์ชันนะครับ ที่เป็น 6.9 นะครับ โหลดที่มันเป็นสำหรับ Linux นะครับ ผมก็จะไปดาวน์โหลดมา แต่เครื่องผมโหลดเสร็จแล้วนะครับ ถ้ามีปัญหานะครับก็สามารถเข้าไปพูดคุยได้นะครับ ไปโหลด แล้วก็บางท่านอาจจะต้องการไปโหลดUbuntu มาใช้นะครับ เป็น OS ที่ฟรีนะครับ ก็ไปโหลดมาใช้เลยนะ ก็ตรงนี้นะครับ เวอร์ชันตัวนี้ ก็สามารถเลือกเวอร์ชันนะครับ นี่เป็นเว็บของเขานะครับ ก็ไปโหลดมาแล้วก็ติดตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้ผมก็ใช้ GNOME นะครับ ที่เป็นเวอร์ชัน11 ก็จะเป็น Unity นะครับที่เห็น แต่ Unity ยังไม่ work เท่าไหร่นะครับสำหรับในการทำงานผมถนัด GNOME มากกว่านะครับ ก็โหลดมาเตรียมไว้นะครับ ก็เหลือประมาณอีก6นาทีนะแป๊บหนึ่งนะครับ ระหว่างนี้ก็จะคุยไปเรื่อยๆนะครับ นี่ก็เป็นเว็บบอร์ดนะครับ เว็บบอร์ดที่พูดคุยนะมีปัญหาเกี่ยวกับ Ubuntu ในประเทศไทยนะครับ ภาษาไทยนะ เป็นเว็บบอร์ดของคนไทย ก็จะมีพี่คนเก่งๆนะครับที่มาให้คำแนะนำเว็บมันก็จะเป็น Ubuntu ขับนะครับ นี่นะครับ ก็จะเป็นเว็บของคน Ubuntu ที่ใช้นะครับ อันนี้ก็จะมีบล็อกนะครับต่างๆ ที่พูดคุย มีอะไรฟีเจอร์ใหม่ๆเขาก็ จะมาพูดคุยนะครับ อยู่ในนี้ เราก็จะเป็นเว็บบอร์ดนะครับ พูดคุยกัน มีห้องต่างๆให้พูดคุยนะครับ นานจังเลย เดี๋ยวผมพาท่อง อะไรไปเรื่อยๆนะครับ เหลือ5นาทีครับ ก็จะพาดูอะไรไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้นะก็จะเป็นเมนูแอปพลิเคชันนะครับ ก็คือแอปพลิเคชันต่างๆที่อยู่ ตรงนี้นะครับ เราก็สามารถติดตั้งเพิ่มได้ นะครับ นี่คือเกี่ยวกับ Office นะครับที่ใช้งาน มีโปรแกรมเกี่ยวกับ Movie กับ วิดีโอเกี่ยวกับเสียงนะครับ นี่ก็เป็น Ubuntu Software Center นะครับ ตัวติดตั้งจะอยู่ ซอฟต์แวร์จะอยู่ในนี้หมดนะครับ ที่หรืออาจจะเป็นแพ็กเกจนะครับ เราก็เลือกโหมดได้นะครับ ว่าจะติดตั้งโหมดอะไรนะ โหมดกราฟิกนะครับ ก็จะมีโปรแกรมที่เกี่ยวกับกราฟิก ผมก็ลงทดลอง GIMP นะครับ ลอง GIMP ลองดู ก็เดี๋ยว install ลองดูนะครับ คลิกแล้วก็มันจะถามหา password นะครับ เราก็ใส่ password เข้าไป นี่ดาวน์โหลดปูดปาดปูดปาด3 นาทีนะครับ แป๊บนึงครับใจเย็น นี่โหลดแพ็กเกจได้ละ 30 เมก อันนี้เป็นเวอร์ชันเก่านะครับที่เราเห็นนะครับ 1.6.0.20 นะครับ ถ้าผมลงแบบเมื่อกี้จะเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับ เวอร์ชันนะครับ ของ Java Default มันจะมาให้นะครับ นะครับ เช็คเวอร์ชันได้นะครับ ก็จะโหลดก็จะขึ้นมาหน้าต่างนี้นะครับ ก็ ปกติเป็น default นะครับ ก็โอเค ก็ใครอ่านรู้เรื่องก็บอกด้วยนะครับ <laughs> อ่านไม่รู้เรื่องเหมือนกันนะครับ หรือว่าแต่ accept อย่างเดียวนะ config ต้องการ config หรือเปล่า ผมขอเลือกเป็น yes แล้วกันนะครับ แล้วก็กด enter เลยนะครับ แล้วก็ จะ config ให้นะครับ เดี๋ยวมาดูว่าสคริปต์ต่อไปมีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็ เป็นเว็บบอร์ดนะครับที่ผมไปพูดคุยนะครับ มีปัญหาตรงไหนผมก็จะไปตรงนี้ครับ มีเว็บบอร์ดมีอะไรให้ ผมก็จะ remove ตัวเดิมนะครับที่มันออกนะครับ ใส่วางตามสคริปต์เลยนะครับ ปั๊บเรียบร้อยนะครับ รันสคริปต์ไม่ได้นะครับอันนี้สงสัยจะออกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็จะเลือกว่าใช้ Java เวอร์ชันไหนนะครับ คลิกผมก็วางนะครับ ปั๊บ ถึง ออดี้แล้วไม่สามารถใช้ได้นะครับ Nothing config นะครับมีตัวเดียวนะครับไม่สามารถใช้ตัวอื่นได้นะครับไม่เป็นไร ก็เรามาเช็ค Java เวอร์ชันก่อนนะครับว่าเป็นเวอร์ชันอะไรนะครับนี่ก็เป็นเรียบร้อยแล้วนะครับเป็นขีด26นะครับเมื่อกี้เป็น20เราก็จะมาเช็คนะครับเห็นไหมครับเป็น20นี่ก็เป็น26ครับเป็นใช้งาน เดี๋ยวต่อไปนะครับเดี๋ยวจะไปดูเรื่องของฟอนต์นะครับ ที่จะเอาไปไว้ยังไง Install package นี้เดี๋ยวเอาอันนี้ไว้ก่อนนะครับเดี๋ยว จะพามาลงฟอนต์นะครับ เดี๋ยวนะครับผมขอดูว่าฟอนต์อยู่ไหนนะครับ แชร์ ของเขาไม่ได้ครับ ฟอนต์นะครับ โอ้ทำไมอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับแป๊บนึง ไม่รู้เรื่องนะครับตาลาย ฟอนต์อยู่ไหนฟอนต์อยู่ไหน บอกว่าอยู่ตรงนี้เวอร์ชัน26เดี๋ยวขออนุญาต copy นะครับ ปั๊บ เข้าไม่ได้ ทำไมเข้าไม่ได้ป่ะ เดี๋ยวลองเข้าทีละ step ลองดูนะครับ JVM cd Java 6 -sun -1 เข้าไป JRE เข้าไป lib เข้าไป font เข้าไปชื่อโฟลเดอร์ฟอนต์ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ls ดูครับ นี่ครับฟอนต์ที่เราจะใช้งานนะครับ มันจะอยู่ในนี้นะครับ ตามเวอร์ชันของเราที่ใช้งานนะครับ แต่ทำไมผมหาไม่เจอ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ผมหาเรื่อง location ของฟอนต์นะครับ โอเค เดี๋ยวลองดูวิดีโอต่อไปนะครับ